สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน เมื่อวานเนี่ยก็ได้แต่ฮานอย จริงๆแล้วเลขลาวพัฒนาก็ได้เด้อพี่น้องบุญบ่ถึง เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปเมื่อวานนี่ที่แม่หมอ กลับมาจาก ข้างนอก รถของเรียนหลาน อยู่ดีมันก็แล่น อยู่ดีมันก็แล่นแล่นขึ้นค้อยบ่แม่นแล่นลงค้อยแล่นขึ้นค้อยบ่มีคนเล่น ก็เอาโทรศัพท์มาจับถ่ายไว้มันหยุดก่อนเลี้ยวรถเขาไปจอดมันก็จอดบ่ได้ นั่นน่ะ เบิ่งเอาเด้อนี่แหละ เอาเอาเอา เอา เอาดูนะ ไปอีกไหม ไปอีกไหม รถมันมีคนเล่นถอยดากเองอ่ะ ใครถอยดากรถวะ ฮะ
ไปจาก ปกช่วยจาก
มันจะไปอีกไหมดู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  ดูดู ดูดู ทางสันด้วยนะ ถอยไหมถอยไหม โอ้ ลมจะพัดขึ้นขนาดนี้เลยเหรอถอยด่าอย่างนั้นเลยเหรอ ลงไปดูไหม
ลงกู
มาที่นี่ เจ้าเบิ่งทะเบียนมันพี่น้อง ข่อยละขนลุกข่อยมานั่งเบิ่งอยู่หมู่บ้านข่อยว่าติข่อยว่าติซื้อ เห็นบ่มันแล่นมันแล่นขึ้นข่อยเด้บ่แล่นลงข่อยเด้ เจ้าที่อยู่นี่เพิ่นก็อยากให้ข่อยแต่ว่าข่อยบ่มีบุญวาสนาได้สามตัวเจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งเถอะแต่ว่าข่อยว่าต้องออกอีกข่อยว่ามันต้องเหลือตัวนี้มันต้องออก มื้ออื่นนี่ พอเหตุการณ์จังซี่เพิ่นมาให้ข่อยอยู่เที่ยนี่ บางรัฐบาลไทยน่ะข่อยจุดธูปได้แม่ยาโมได้หนึ่ง สอง สามแม่นบ่ ข่อยจุดธูปได้หนึ่ง สอง สามข่อยก็ลงคลิปสั้นให้ ในในใน Facebook กับใน YouTube สองอัน คนแถวบ้านข่อยเขาถือลงข่อยหลายหลายแต่ข่อยบ่ถือเพราะข่อยบ่มักข่อยว่าเลขมันบ่งามแล้วเขาก็อั้นพร้อม ข่อยก็เลยบ่ซื้อนำเขาข่อยเขาซื้อ ข่อยว่ามันอั้นจะไปเบิ่งคลิปสั้นที่เขาลงให้เด้อที่เขาไปขอแม่ยาโมวันที่ยี่สิบหกตรงเป๊ะเลยเขายังว่าแม่ยาโมคือให้เลขอัน เลี้ยงเนาะงวดนี้ยังว่าอยู่ คือให้เลขพี่น้อง มื้อนี้ฮานอยเนาะ วาสนาก็มันมันบ่ได้สามตัวมันคือว่าบุญบ่ถึงพี่น้อง แต่ว่าไอ้สองสามข่อยลงในช่อง ใน Facebook ข่อย ใน Facebook ข่อยก็น่าคินี่บัวสายแหละคนสาธุหลายหลายเลขออกเขาถือกันแถวบ้านก็ถือกันเบิดเนาะ ก็ถือที่เจ้าของนี่แหละ เพราะเจ้าของว่าเลขมันอัน เลขมันอันแล้วมันเป็นเลขเลี่ยงกันแล้วก็เลยบ่มัก ว่ามันออกยาก ห้าน้อยมื้อคืนนี่ก็ฝันเป็นปริศนาอีกแล้วเดี๋ยวนี้ฝันเป็นปริศนาบ่ได้ฝันเป็นตัวเลข เพิ่นมักให้ใส่เส้นให้บอกกันกันบอกคน จับให้บ่ขึ้นน่ะ แต่จับขึ้นแต่ว่ามันสิเบิ่นบ่เบิ่นติดตองบ่ตอง คันว่าจับสิออกเลยบัดบอกปริศนาว่าแม่นบ่แม่นจังซี่นี่ อืม น้อยเนาะ คอยปังเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม น้องก็เดี๋ยวเลขสามตัวอยู่สามจุดที่เก่า เลขสามตัวอยู่สามชุด เพราะฝันเป็นปริศนา ที่ว่ามันนี่เลขบ่เบิ่นคือเก่า อ่ะ เอาคอยปังปัง